แนวทางการปฏิบัติธรรมสำหรับฆราวาสผู้ครองเรือน หลายคนคิดว่าการปฏิบัติธรรมเป็นเรื่องของพระในวัดเท่านั้น แต่พระพุทธเจ้ากลับตรัสไว้อย่างชัดเจนว่า ฆราวาสก็เข้าถึงธรรมได้ ในคลิปนี้เราจะพาคุณย้อนกลับไปฟังคำถามและคำตอบจากพระพุทธเจ้าจริงๆ ว่าฆราวาสควรปฏิบัติอย่างไร ใช้ชีวิตอย่างไร จึงจะเข้าถึงความสุขแท้และไม่หลงทางในโลกใบนี้ ฟังจบแล้วอาจเปลี่ยนมุมมองต่อชีวิตไปทั้งชีวิตก็ได้ ฆราวาสสามารถปฏิบัติธรรมได้จริงหรือ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ฆราวาสสามารถปฏิบัติธรรมได้จริง ไม่จำเป็นต้องละโลกเสียก่อนจึงจะเข้าถึงธรรม เพราะการปฏิบัติธรรมมิใช่การหนีโลก แต่คือการดำเนินชีวิตอยู่ในโลกอย่างมีสติ พระองค์ทรงสอนในสิงคาลกสูตรว่าฆราวาสควรรักษาหน้าที่ของตนในฐานะลูก สามี ภรรยา พ่อแม่ นายจ้างและลูกจ้างอย่างถูกต้องตามธรรม และควรฝึกจิตให้มีศีล สมาธิ ปัญญาได้เช่นเดียวกับบรรพชิต เพียงแต่เน้นที่การพัฒนาชีวิตให้สมดุลระหว่างทางโลกและทางธรรม ถ้าต้องการทำงานหาเลี้ยงชีพจะมีเวลาปฏิบัติธรรมได้อย่างไร พระพุทธเจ้าตรัสว่าธรรมะมีอยู่ในชีวิตประจำวัน ไม่จำเป็นต้องละงานหรือละบ้านเรือนเพื่อปฏิบัติธรรม แต่ให้เปลี่ยนวิธีคิดและวิธีอยู่ เช่นมีสติขณะทำงาน รู้จักเจริญเมตตาในใจขณะพบปะผู้คน ใช้หลักสัมมาทิฏฐิ ความเห็นถูก เป็นพื้นฐานในการตัดสินใจ และหาโอกาสฟังธรรม ทำสมาธิ หรือพินิจพิจารณาธรรมบ้าง แม้แต่การนั่งอยู่ในรถ ทำงานบ้าน หรือทำงานออฟฟิศ ก็สามารถเป็นอริยมรรคได้ หากใจตั้งอยู่ในธรรม ฆราวาสควรเริ่มต้นปฏิบัติธรรมจากตรงไหนก่อน พระองค์ตรัสว่า ศีลเป็นรากฐานของการปฏิบัติธรรมทั้งหมด สำหรับฆราวาสศีลห้าคือเครื่องมือเบื้องต้นที่ช่วยให้จิตสงบและพร้อมต่อการพัฒนา เพราะผู้มีศีลย่อมไม่เบียดเบียนตนและผู้อื่น ไม่เดือดร้อนใจภายหลัง และมีพื้นฐานสำหรับการเจริญสมาธิและปัญญา หากใครสามารถรักษาศีลห้าได้อย่างมั่นคง ย่อมเป็นผู้ไม่ตกต่ำในทางธรรม และเป็นหลักประกันเบื้องต้นแห่งความดีงามทั้งปวง ฆราวาสควรพิจารณาชีวิตอย่างไรเพื่อให้เกิดปัญญา ในพระสูตรหลายแห่ง พระพุทธเจ้าทรงแนะนำให้พิจารณาความไม่เที่ยง ความทุกข์ และความไม่มีตัวตนของสรรพสิ่ง แม้แต่ชีวิตตนเอง การพิจารณาชรา มรณะ ความเจ็บป่วย และการพลัดพรากจากของรัก คือการฝึกใจให้เข้าใจความจริงของชีวิต เมื่อเข้าใจเช่นนี้จะไม่ยึดมั่นถือมั่นจนเกินไป และเกิดความกรุณาต่อตนเองและผู้อื่น ฆราวาสผู้มีปัญญาเช่นนี้ จะดำรงชีวิตอย่างมีความสุขและไม่หลงในทางโลก ถ้าชีวิตเต็มไปด้วยภาระจะทำสมาธิได้อย่างไร พระพุทธเจ้าตรัสว่า สมาธิไม่จำเป็นต้องรอเวลาว่าง หรือขณะที่สงบเสมอไป แต่ขึ้นอยู่กับความตั้งใจและความสม่ำเสมอของจิตในการอานาปานสติสูตร พระองค์ทรงแนะนำวิธีฝึกสติด้วยการกำหนดลมหายใจเข้าออก ที่สามารถทำได้ทุกเวลา เช่น ระหว่างรอรถ ระหว่างทำงานบ้าน หรือก่อนนอน การฝึกเช่นนี้แม้วันละไม่กี่นาทีก็เป็นการฝึกปลูกต้นกล้าแห่งสมาธิที่มั่นคงขึ้นเรื่อยๆ และเมื่อใจเริ่มสงบ แม้เพียงชั่วครู่ก็ย่อมเห็นคุณค่าของธรรมะอย่างแท้จริง การปฏิบัติธรรมของฆราวาสต้องละกิเลสทั้งหมดหรือไม่ พระพุทธเจ้ามิได้เรียกร้องให้ฆราวาสละกิเลสทั้งหมดในทันที แต่สอนให้รู้จักลดละและควบคุมตามลำดับ ในพระสูตรหนึ่งพระองค์เปรียบฆราวาสผู้ฝึกตนเหมือนผู้แบกของหนัก หากวางได้แม้ชั่วครู่ก็ย่อมรู้สึกเบา การที่เราฝึกห่างจากความโลภโกรธหลง แม้เพียงเล็กน้อย เช่นฝึกไม่โกรธแม้ถูกตำหนิ ฝึกไม่หลงยินดีในคำสรรเสริญมากเกินไป ก็เป็นการบำเพ็ญตนอย่างแท้จริง พระพุทธเจ้าสอนว่า ผู้แม้ค่อยๆชำระกิเลสก็ยังชื่อว่าเป็นผู้ใกล้นิพพาน ฆราวาสมีครอบครัวจะพัฒนาใจอย่างไรไม่ให้ยึดติด ในคฤหัสถสูตร พระพุทธเจ้าสอนฆราวาสให้มีความรักโดยไม่ยึดติด ให้ความห่วงใยโดยมีสติ และฝึกละความยึดมั่นในความเป็นเจ้าของ เช่นการมองบุตรภรรยาเป็นผู้มีกรรมเป็นของของตน ไม่ใช่สิ่งที่เราควบคุมได้ทั้งหมด หากเรารักด้วยปัญญา จะมีความเมตตาแต่ไม่จมอยู่กับความห่วง กล้าปล่อยวางเมื่อถึงเวลาพลัดพราก และไม่เสียใจเกินควรเมื่อสิ่งไม่เป็นไปตามใจหวัง นี่คือวิถีแห่งความรักที่เป็นธรรม ไม่ใช่ความยึดติดที่นำไปสู่ทุกข์ ฆราวาสควรคบคนแบบไหนเพื่อเกื้อกูลต่อการปฏิบัติธรรม พระองค์ตรัสไว้ชัดเจนในสัปปุริสธรรมสูตรว่าการคบบัณฑิตเป็นอุปการะแก่ชีวิตยิ่งกว่าทรัพย์สมบัติ ฆราวาสควรคบบุคคลผู้มีศีล มีปัญญา รักความสงบ และยินดีในธรรม ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน ครู ญาติ หรือแม้แต่กลุ่มสังคม เพราะผู้มีปัญญาย่อมชักจูงกันไปสู่ทางเจริญ ในทางตรงกันข้าม ผู้คบคนพาลย่อมถูกพาไปสู่ความเสื่อม แม้เพียงฟังธรรมจากผู้รู้วันละเล็กน้อยก็ยังดีกว่าอยู่ท่ามกลางผู้ไม่รักธรรมะตลอดชีวิต ฆราวาสควรเริ่มต้นปฏิบัติธรรมจากตรงไหนก่อน พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า อานาปานสติสูตร และสัลเลขสูตรว่าการเริ่มต้นที่ดีที่สุดคือการฝึกสติ เพราะสติเปรียบเหมือนยามเฝ้าประตูใจ ทำให้เรารู้ทันอารมณ์ ความคิด และการกระทำของตน การมีสติแม้ในเรื่องเล็กๆ เช่น การกิน การพูด หรือการเดินทาง จะช่วยให้เราเริ่มรู้จักธรรมะในชีวิตประจำวัน โดยไม่ต้องรอถึงวัดหรืองานบุญ การปฏิบัติธรรมจึงเริ่มที่ใจไม่ใช่สถานที่ ความเครียดในชีวิตประจำวันทำลายการปฏิบัติธรรมหรือไม่ พระองค์ทรงสอนในธรรมปทคาถาว่า ใจที่สงบย่อมนำสุขมาให้ ฆราวาสอาจเจอความเครียดจากงาน ครอบครัว หรือปัญหาเศรษฐกิจ แต่สิ่งสำคัญคือท่าทีทางใจที่เรามีต่อปัญหาเหล่านั้น หากฝึกใจให้สงบ รับรู้ความทุกข์ด้วยปัญญา ไม่ใช่อารมณ์ เราจะเปลี่ยนความเครียดเป็นโอกาสในการฝึกธรรมได้ เช่นการหายใจลึกๆ แล้วรู้สึกตัวในปัจจุบัน หรือการพิจารณาว่าสิ่งนี้เกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป ก็สามารถคลายความเครียดได้โดยไม่ต้องหนีจากชีวิต การทำงานหาเลี้ยงชีพถือเป็นการปฏิบัติธรรมหรือไม่ ในอังคุตตรนิกาย พระพุทธเจ้าทรงกล่าวถึงสัมมาอาชีวะ ว่าเป็นหนึ่งในองค์ของมรรคอันประเสริฐ ฆราวาสที่ทำงานด้วยความซื่อสัตย์ไม่เบียดเบียนไม่ทุจริต และไม่คดโกง ถือว่ากำลังปฏิบัติธรรมในทางที่ถูกต้องเช่นกัน เพราะธรรมะไม่จำกัดอยู่แค่การนั่งสมาธิหรือสวดมนต์ แต่รวมถึงการทำหน้าที่ในชีวิตอย่างมีศีลธรรม มีความรับผิดชอบ และไม่เบียดเบียนผู้อื่น การทำงานที่สุจริตจึงเป็นการปฏิบัติธรรมอย่างแท้จริงในชีวิตประจำวัน ถ้าอยากพัฒนาตนให้ก้าวหน้าในธรรมควรตั้งเป้าหมายอย่างไร พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในมหาจัตตาริกสูตร ถึงการพัฒนาเป็นลำดับขั้นโดยเริ่มจากศรัทธา ศีล จาคะ คือการเสียสละ ปัญญา ฆราวาสจึงควรตั้งเป้าแบบค่อยเป็นค่อยไป เช่น เริ่มจากรักษาศีลห้าให้มั่นคง แล้วค่อยฝึกเจริญเมตตาภาวนา หรือการฟังธรรมให้สม่ำเสมอ ไม่ต้องเร่งหรือกดดันตนเอง เพราะการฝึกธรรมะเหมือนการปลูกต้นไม้ ต้องใส่ใจรดน้ำพรวนดินและรอเวลา การมีเป้าหมายชัดเจนในธรรม จะทำให้ไม่หลงทาง และยังทำให้จิตใจมีกำลังในการพัฒนาต่อไป จะรู้ได้อย่างไรว่าการปฏิบัติธรรมของตนก้าวหน้าแล้วหรือยัง พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในสัทธธรรมปปเวณีสูตรว่าธรรมที่ดีย่อมนำไปสู่การลดอาสวะหรือกิเลส ไม่ใช่เพิ่มกิเลส ความโกรธ โลภ หลง ควรค่อยๆเบาบางลง นี่คือหนึ่งในเครื่องวัดความก้าวหน้าอีกประการหนึ่งคือ เรามีความอดทน ใจเย็นมีเมตตามากขึ้น หรือไม่รู้สึกเคืองใจบ่อยๆ หรือไม่ หากใช่ก็แสดงว่าเรากำลังเดินอยู่ในทางธรรมที่ถูกต้องแล้ว ความก้าวหน้าในธรรมวัดได้จากภายในไม่ใช่แค่ชั่วโมงการนั่งสมาธิ ฆราวาสจำเป็นต้องบวชจึงจะหลุดพ้นหรือไม่ อคัปปศาสตสูตร พระพุทธเจ้าตรัสชัดว่าไม่จำเป็นต้องบวชจึงจะบรรลุมรรคผล ผู้ที่เป็นฆราวาสก็สามารถบรรลุโสดาบัน สกทาคามี อนาคามีได้เช่นกัน ถ้ามีศรัทธาตั้งใจปฏิบัติ และละบาปอกุศลอย่างจริงจัง ตัวอย่างเช่น อนาถบิณฑิกเศรษฐี หรือนางวิสาขา ล้วนเป็นฆราวาสผู้บรรลุธรรมการครองเรือนจึงไม่ใช่อุปสรรค หากมีจิตใจตั้งมั่นในธรรม และหมั่นปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ ชีวิตครอบครัวเป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติธรรมจริงหรือ พระพุทธเจ้าทรงไม่ได้ตำหนิชีวิตครอบครัว ตรงกันข้าม พระองค์สรรเสริญครอบครัวที่ดำเนินชีวิตด้วยธรรม เช่นความเคารพซึ่งกันและกัน ความซื่อสัตย์ การแบ่งปัน และการเลี้ยงดูบุตรให้มีศีลธรรม การมีครอบครัวจึงไม่ใช่อุปสรรค แต่เป็นสนามฝึกธรรมชั้นดี ให้เราได้ฝึกสติ ฝึกความอดทน ฝึกการเสียสละ และฝึกการให้อภัย หากมองชีวิตครอบครัวในแง่การฝึกฝน จะเห็นว่าทุกวันคือบทเรียนธรรมะที่พระพุทธเจ้าสอนผ่านชีวิตจริง หากยังมีความยึดมั่นในสิ่งต่างๆ จะยังปฏิบัติธรรมได้หรือไม่ พระพุทธองค์ไม่เคยบังคับให้ละยึดในทันที แต่ตรัสให้เรารู้เท่าทันความยึดมั่น และพิจารณาตามความเป็นจริง เช่นในขันธปฐานสูตร ที่สอนให้เห็นว่าสิ่งทั้งหลายล้วนไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และไม่ใช่ตัวตน การเห็นเช่นนี้บ่อยๆ จะทำให้จิตค่อยๆคลายออกจากความยึดมั่นได้เอง เหมือนคนที่รู้ว่าของร้อนก็ไม่ควรจับอีก การเริ่มต้นด้วยการสังเกตใจตนเองว่ายึดอะไรอยู่บ้าง และทำให้เราทุกข์อย่างไร เป็นจุดเริ่มต้นสำคัญในการเดินทางของการปฏิบัติธรรม ฆราวาสสามารถมีสติระดับฌานได้จริงหรือ ได้แน่นอน พระพุทธเจ้าตรัสในอานาปานสติสูตร และฐานสูตรว่า ฆราวาสผู้ปฏิบัติธรรมอย่างต่อเนื่อง ย่อมสามารถเข้าสมาธิระดับฌานได้ เช่นเดียวกับนักบวช ตัวอย่างที่ชัดคือ จิตตคฤหบดี ฆราวาสผู้บรรลุฌานมีชื่อเสียงมากในพุทธกาล ท่านไม่เพียงแต่มีฌานสมบัติ ยังมีปัญญาอันเฉียบคม พระองค์ตรัสถึงท่านว่าเป็นผู้มีศรัทธาและมีอัธยาศัยอันสูงส่ง สมาธิไม่จำกัดว่าใครจะมีศีลครองแบบไหน แต่อยู่ที่ความเพียร ความสม่ำเสมอ และการวางจิตให้ถูกทาง ชีวิตที่เรียบง่ายเกี่ยวข้องกับการปฏิบัติธรรมอย่างไร พระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญความมักน้อยสันโดษ ซึ่งเป็นธรรมที่ฆราวาสสามารถฝึกได้ การใช้ชีวิตเรียบง่ายไม่ฟุ้งซ่าน ไม่ตามกระแสวัตถุนิยม ช่วยให้จิตสงบมีเวลาไตร่ตรองตนเองมากขึ้น ในอปริชชสูตร พระองค์ตรัสว่า ผู้มีความมักน้อยย่อมไม่ทุกข์เพราะการแสวงหา เพราะเมื่อมีน้อยความวุ่นวายก็น้อย จิตที่วุ่นน้อยย่อมพร้อมสำหรับธรรมะมากขึ้น ชีวิตเรียบง่ายจึงเป็นพื้นฐานของการพัฒนาจิตใจที่มั่นคง จะสอนลูกหลานให้มีธรรมในใจได้อย่างไร คำตอบอยู่ในสิงคาลกสูตรที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสกับพราหมณ์หนุ่มสิคาละ ถึงหน้าที่ของบิดามารดา นอกจากการให้การศึกษาเลี้ยงดูป้องกันภัยแล้ว ยังต้องอบรมให้ตั้งอยู่ในธรรม เช่นการพาไปวัด ให้รู้จักศีลห้าตั้งแต่เล็กๆ ส่งเสริมให้นั่งสมาธิสั้นๆ เล่าเรื่องธรรมะด้วยภาษาที่เข้าใจง่าย โดยไม่ยัดเยียดเด็กจะซึมซับจากพฤติกรรมของพ่อแม่มากกว่าคำสอน ดังนั้น หากอยากให้ลูกมีธรรมในใจ ต้องเริ่มจากพ่อแม่เป็นแบบอย่างที่ดี ฆราวาสจะถึงนิพพานได้หรือไม่ พระพุทธเจ้ายึดมั่นในหลายพระสูตรว่า ฆราวาสก็สามารถบรรลุนิพพานได้ หากมีศรัทธาปฏิบัติชอบ และละความยึดมั่นถือมั่นได้ ตัวอย่างเช่น ปุณณมันตลีบุตรและสุโกธะ ซึ่งเป็นฆราวาสผู้บรรลุธรรมขั้นสูง แม้บางท่านไม่ได้ละเพศครองเรือน แต่จิตของเขาหลุดพ้นจากเครื่องร้อยรัดแล้ว เพราะนิพพานไม่ใช่สถานที่ แต่เป็นภาวะที่จิตหลุดพ้นจากกิเลสทั้งปวง เมื่อจิตพ้นก็ถึงนิพพาน แม้ยังครองเรือนอยู่ เมื่อฟังจบแล้วคุณจะเห็นว่า ไม่ว่าเราจะเป็นใครอยู่ที่ไหน หากมีใจใฝ่ธรรม ปฏิบัติตามแนวทางที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ แม้ยังเป็นฆราวาสก็สามารถเดินสู่ทางหลุดพ้นได้เช่นกัน หากคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และแชร์ต่อ เพื่อร่วมส่งต่อธรรมะดีๆที่เข้าใจง่าย และใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะครับ สาธุ